ปฏิบัติการจู่โจมค้นเรือนจำจังหวัดค่ะ เมื่อเวลา 6 นาฬิกาวันที่ 12 เมษายน 2566 นายศินาธร โอเอี่ยม ปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกับนายมิตารุณ พรหมอินทร์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำกำลังเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ ทหารอากาศกองบิน 5 เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เรือนจำประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เปิดปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กรณีพิเศษ เพื่อค้นหาสิ่งต้องห้ามที่อาจมีการลักลอบนำเข้ามาไว้ในเรือนจำเพื่อก่อเหตุร้าย นายมิตารุณ พรหมอินทร์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า จากกรณีการเปิดปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำเป็นกรณีพิเศษครั้งนี้ สืบเนื่องจากกรมราชทัณฑ์ได้กำหนดมาตรการและแนวทางให้เรือนจำถือปฏิบัติในช่วงวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวัน ในปีพ.ศ. 2565 ถึงพ.ศ. 2566 ตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์ โดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช 2560 มาตรา 76 และระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยอำนาจหน้าที่เจ้าพนักงานเรือนจำและการแต่งตั้งผู้ช่วยเหลือกรมราชทัณฑ์ พ.ศ. 2561 ข้อ 13 ซึ่งกรมราชทัณฑ์พิจารณาแล้วเห็นว่าในเดือนเมษายน พ.ศ. 2566 เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงวันหยุดติดต่อกันหลายวัน ผู้ต้องขังมักจะอาศัยช่วงเวลาดังกล่าวก่อเหตุร้ายต่างๆอยู่บ่อยครั้ง อาจทำให้เกิดช่องโอกาสให้ผู้ต้องขังกระทำผิดระเบียบวินัย แหกหักหลบหนีหรือก่อเหตุร้ายขึ้น จึงให้เรือนจำทัณฑสถานดำเนินการจู่โจมตรวจค้นกรณีพิเศษ เพื่อค้นหาและกวาดล้างสิ่งของต้องห้ามทุกชนิด เช่นอาวุธปืนหรืออุปกรณ์ที่สามารถดัดแปลงเป็นอาวุธได้ อุปกรณ์ในการแหกหักหลบหนี อุปกรณ์สำหรับเล่นการพนัน โทรศัพท์มือถือ ยาเสพติด และอื่นๆเป็นต้น โดยผลการเปิดปฏิบัติการตรวจค้นในครั้งนี้ไม่พบสิ่งของต้องห้าม หรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด
เรียกว่าเป็นนโยบายของกรมราชทัณฑ์ นะครับที่มีการปฏิบัตินะครับในช่วง วันหยุดราชการหลายวัน นะครับทางกรมก็มีการสั่งการนะครับให้เรือนจำ และทัณฑสถานทั่วประเทศ สนธิกำลังนะครับกับ หน่วยราชการในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายปกครอง ฝ่ายทหารตำรวจ นะครับ เพื่อ เป้าหมายในการ นะครับยับยั้งนะครับไม่ให้ ผู้ต้องขัง ในเรือนจำก่อเหตุร้ายนะครับในช่วงสงกรานต์ นะครับซึ่ง เรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นเป้าหมายหนึ่ง นะครับที่จะต้องมีการจู่โจมตรวจค้น นะครับเพื่อป้องกันนะครับผู้ต้องขังสะสมอาวุธ นะครับผู้ต้องขังสะสมสิ่งของต้องห้าม นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็น ภัยต่อการควบคุม คือเรื่องของ ยาเสพติดภายในเรือนจำจริงๆแล้ว นะครับทางเรือนจำก็มีการตรวจค้นกวาดล้างอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่เรา ทำเองนะครับสังคมไม่มั่นใจนะครับ เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง สนธิกำลังกับหน่วยภายนอกนะครับ ได้เข้ามาตรวจค้นนะครับ ถือว่าเป็นการ เคลียร์พื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้สิ่งต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นภายในเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ